สวัสดีครับทุกคนก็อยู่บนโรงแรม Pailyn Pailyn นะครับ Pailyn สะกดด้วยตัว Y นะลิน Lyn ลินเนี่ยดูภูเขาไกลๆแล้วก็นี่คือจากชั้น 8 ของห้องพัก ห้องพักอลังการมากทุกคนจริงๆ ปกติจะไม่ลง YouTube นะ จะไม่เล่น YouTube แต่ตอนนี้ต้องลงใครจะดูไม่ดูช่างหัวมัน เราถือว่าลงไป สักวันคนจะเห็นความงดงาม ความยิ่งใหญ่ของคลิปเราสิ่งต่างๆ ที่เราไปเยือนสถานที่ที่เราไปพัก นี่คือต้นลางสาดไปงานลางสาดมาได้มา2ต้น นี่คือห้องดูสิทุกคน กว้างใหญ่กว่าโรงแรมบางโรงแรมอีก2เท่าด้วยซ้ำนะครับเห็นไหมนี่นั่งกินลองกองลางสาดนะชอบลางสาดมากนี่คือห้องแบบรกปล่อยอย่างนี้เลยวางเอาไว้เนี่ยได้ลางสาดมานี่นะครับดูสิครับมินิบาร์ก็มีห้องใหญ่มากและที่สำคัญนะห้องน้ำปกติห้องน้ำบางแห่งนะไม่ได้ว่านะบางแห่งก็ดีอยู่แล้วบางแห่งดีเข้าไปอีกอย่างที่นี่มีอ่างอาบน้ำด้วยทุกคนมีอ่างอาบน้ำด้วยมีตู้มีทุกอย่างดูมองสิทุกคน ดูสิทุกคนกว้างขวางยังกับอยู่บ้านของตัวเองมากกว่าโรงแรมอื่นด้วยซ้ำนะครับโรงแรมอื่นเนี่ยบางทีแบบห้องกระทัดรัดสวยงามบริการดีแต่ที่นี่มาแล้วเรารักอุ้ยเห็นพระปรางด้วยทุกคนพระปรางนี่พระปรางวัดอะไรอ่ะอ๋อ วัด ราชบูรณะหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวเปิดประตูไปดูสิ เปิดยังไงอ่ะ เปิดยังไงทุกคนอ๋อนี่ไง เดี๋ยวก่อนนะ เปิดก่อน เปิดก่อนทุกคน นี่ นะครับ โอ้โหทุกคนนั่นเห็นศาลจังหวัดเห็นแม่น้ำน่านวัดใหญ่ วัดใหญ่นี่วัดราชบูรณะตรงนี้ นี่นะครับวัดราชบูรณะตรงนี้ นะครับเห็นไหมครับนี่นี่นี่ นะครับ แต่ถ้าไปตรงพระปรางนี่วัดอะไรวะ เอ๊ะพระปรางนี่วัดอะไรเราเห็นพระปรางเนี่ยวัดอะไรอ่ะ นะครับที่ตัวเมืองพิษณุโลกนะทุกคนนะ ดูข้างล่างดูสิอุ้ยเสียว นะครับทุกคน นี่เฉพาะด้านหน้านะด้านหน้านะทุกคนที่เหลืองๆรั้วเหลืองๆข้างล่างนี่คือเขาเรียกว่าวัดใหม่ใช่ไหมเมื่อกี้น้องเขาบอกแล้วก็วัดราชบูรณะแล้วก็วัดใหญ่ แล้วก็ เลยไปนู่นก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมน่านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาต้นน้ำ แล้วก็วังจันทร์นะวังจันทร์จะสวยมากนะครับวังจันทร์เนี่ยต้องไปทุกคนใครไม่มาใครมาพิษณุโลกและไม่ไปวังจันทร์นี่ถือว่าเสียดายนะครับ เสียดาย นี่โรงแรมเห็นไหมห้างเป็นโรงแรมห้างแล้วก็มีภูเขาอุ้ยภูเขาเป็นแบบว่าสวยมากเลยอ่ะทุกคน นะครับ มีห้องดูสิ โอ้ย คืนนี้นอนคนเดียวอีกแล้วทุกคนดูสินี่โรงแรมใหญ่โตขนาดนี้ต้องหาคนมานอนเป็นร้อยเป็นสิบ นะจ๊ะนี่คือโรงแรม Pailyn นะ เป็นระดับตำนานเลยทุกคน จะโรงแรมผุดขึ้นมามากมาย แต่ที่จะอยู่ยั้งยืนยงที่นี่เมื่อกี้ถ้าไปข้างล่างเนี่ย คลิปที่แล้วจะไปเห็นถึงมีบรรยากาศของ ลูกค้าที่มาพักจัดงานกันอย่างเอิกเกริกนะครับ เอิกเกริกจริง ๆ แสดงว่าโรงแรมที่เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ เห็นไหมบางโรงแรมเราไปดีเลิศแหละดีเลิศทุกอย่างสวยงาม แต่ความรักที่เรามีให้กับโรงแรมที่เราไปพักนี่สิมันยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่แหละ ข้างล่างก็จะมีร้าน แหนมเนือง นะเย็นๆก็จะมีตลาดนัดรถไฟทุกเย็นเลยและอาหารอร่อยเยอะแยะมากมายไปกิน น้ำเต้าหู้มีน้ำเต้าหู้อร่อยที่ร้านนะฮะแล้วก็โจ๊กถุงละ10 บาทราคาถูกแต่เยอะอ่ะทำไงอ่ะเยอะแล้วทำยังไงอ่ะราคาถูกด้วยอ่ะ นะครับทุกคน เนี่ยมองเข้าไปเพลินๆเห็นไหมภูเขาถ้าเกิดใครไปต่างอำเภอก็เป็นเนินมะปรางจะเป็นที่สวยมากๆเนินมะปรางอุทยานแห่งชาติชาติตระการภูหินร่องกล้าโอ้ยเป็นที่เที่ยวเยอะแยะนะครับไร่ BN ที่เพชรบูรณ์ใช่ไหมอันนั้นไม่ใช่พิษณุโลกก็ผิดจังหวัดแล้วนะครับแล้วก็ทุ่งแสลงหลวงเป็นรอยต่อ2จังหวัดนะครับกินพื้นที่ทั้งเพชรบูรณ์แล้วก็พิษณุโลกที่สำคัญคือ ใครมาวัดใหญ่ต้องไปนมัสการ ไหว้พระใหญ่พระพุทธชินราชแล้วก็พระพุทธชินสีห์องค์จริงอยู่ที่นี่นะครับทุกคน นะครับแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาถ้าเกิดไปอุตรดิตถ์เลยไปไม่กี่ชั่วโมงประมาณชั่วโมงกว่านั่งรถไฟไปก็ได้ก็ไปกินข้าวซอยนางยักษ์นะครับส้มตำสไปไฮโซ แล้วพักโรงแรม สวยโรงแรมที่สวยชัชวาลรีสอร์ทสวยมากมีรังนกกระจาบอยู่ข้างหลังรีสอร์ทนะครับไปถ้าชอบสไตล์แมนชั่นก็ไปจุฑาแมนชั่นถ้าเกิดชอบสไตล์กึ่งกึ่งบูติกก็เป็นโรงแรมกู๊ดไทม์บูติกซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดธรรมาธิปไตยทุกคนใกล้กับ ข้าวซอยนางยักษ์อุ้ยลืมไปเนาะว่าที่พิษณุโลกมีร้านข้าวซอยที่ไหนดังๆเดี๋ยวต้องหากินแล้วล่ะ แต่ที่แน่เดี๋ยววันนี้ไป ร้านหมูกระทะกันนะครับติดมันหมูกระทะจ้าเขาล่ำลือกันว่าอร่อยแซ่บแล้วก็คราวที่แล้วมาเราไปรีวิวกันที่เจ๊เหนียวหมูกระทะอันนั้นก็อลังการวันนี้เราจะไปดูกันอีกที่หนึ่งนะว่าที่นี่เนี่ยเขาขึ้นชื่อลือชาพรุ่งนี้เราก็จะไปก๋วยเตี๋ยวห้อยขาต้นน้ำนะทุกคนเดี๋ยวจะไปดูกันนะมีอะไรอร่อยแซ่บๆนะครับทุกคนฝากไว้เท่านี้ก่อนนะดูห้องสิโอ้ยเห็นแล้วสยิว